สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูขนมรังไรฉบับประยุกต์นะคะ เมนูนี้ทำง่ายใช้อุปกรณ์ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเคี่ยวน้ำกะทิเตรียมไว้ก่อนค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดีนะคะจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา ต่อมาก็ตามด้วยหัวกะทิแท้ตราอร่อยดีนะคะ ตัวกล่องเขาก็จะมีฝาเปิดปิดค่ะ ทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ส่วนหัวกะทินะคะ เขาก็จะมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็ตวงมาใช้ทั้งหมด สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ ในส่วนที่เหลือก็ปิดฝาค่ะ แช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานถึง เจ็ด วันเลยค่ะ ได้แล้วก็นำไปเทใส่หม้อผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าจำนวน สองร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ใบเตย สองถึงสาม ใบค่ะ จากนี้เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้ตัวน้ำตาลละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วกะทิเริ่มเดือดแบบนี้ก็ให้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะไม่เคี่ยวนานจนกะทิแตกมันค่ะ เดี๋ยวน้ำกะทิของเราจะไม่อร่อยนะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวขนมรังไรกันนะคะ ก็ใช้แป้งข้าวเจ้าจำนวน สองร้อย กรัมค่ะ ผสมกับแป้งมันสำปะหลัง หกสิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะละลายตัวแป้งด้วยหัวกะทิตราอร่อยดีอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับตัวแป้งเราก็จะใช้เป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ ตัวขนมของเราจะได้หอมๆค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันกับแป้งค่ะจากนี้ก็ทยอยเติมน้ำลงไปนะคะ ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนจนตัวแป้งละลายดี ได้แล้วก็นำไปกรองใส่กระทะเตรียมกวนได้เลยค่ะ ก็กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ และเมื่อแป้งของเราเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็ให้เบาเป็นไฟอ่อนค่ะ ก็กวนต่อไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มงวดแบบนี้นะคะ ก็ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะกวนต่อนะคะ จนแป้งของเราจับตัวเป็นก้อนเดียวกันค่ะ โดยอาศัยความร้อนที่ยังคงอยู่ในกระทะนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกลงจากเตาค่ะ แบ่งแป้งให้ได้สามก้อนเท่าๆกันนะคะ เราจะแบ่งมาผสมสีค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ ค่อยๆหยดลงไปประมาณ สองถึงสาม หยดค่ะ พยายามอย่าใส่สีเยอะเกินค่ะ เวลาขนมของเราสุกแล้วสีจะเข้มกว่านี้ค่ะ ก็จะทำทั้งหมด สาม สีนะคะ สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีขาวค่ะ สำหรับสีขาวถึงเราจะไม่ได้ใส่สีนะคะ ก็ควรเอาแป้งมานวดด้วยนะคะ ตัวแป้งเขาก็จะเนียนขึ้นแล้วก็จะบีบง่ายขึ้นค่ะ ได้แล้วก็นำมาใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นถุงบีบสองใบซ้อนกันนะคะ เวลาบีบถุงจะได้ไม่แตกค่ะ ส่วนแป้งที่เหลือก็หาผ้าหรือว่าฝามาคลุมไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ ได้แล้วเราก็มาบีบขนมกันเลยค่ะ โดยเราจะบีบใส่กระดาษรองซาลาเปาแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นใบตองทาน้ำมันแทนก็ได้ค่ะ ก็บีบชิ้นละประมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ ขนาดความใหญ่ของเส้นก็ตามแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ วิธีบีบก็แนะนำให้ใช้นิ้วโป้งอีกข้างนะคะ บีบปลายหลอดแบบนี้ค่ะ ตัวแป้งเขาก็จะออกมาง่ายแล้วก็ไม่เมื่อยมือนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับแป้งหนึ่งสูตรของเรานะคะ ก็จะได้ขนมทั้งหมด สามสิบสี่ ชิ้นค่ะ ใครที่ต้องการทำในปริมาณน้อยกว่านี้ก็ให้หารสูตรเอานะคะ ส่วนใครที่อยากได้ปริมาณเยอะก็คูณสูตรได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ โดยเราจะนึ่งด้วยไฟอ่อนนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีหรือจนขนมสุกค่ะ ระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็ขนาดของเส้นขนมของเราด้วยนะคะ เราก็นึ่งจนครบเวลาแล้วนะคะ เมื่อขนมสุกตัวเส้นเขาก็จะใสๆแบบนี้นะคะ ก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมในส่วนของน้ำกะทิกันต่อเลยนะคะ ก็เทน้ำกะทิใส่ถุงใสเบอร์ สามคูณห้า นิ้วแบบนี้นะคะ ใส่ประมาณ สามสิบห้า กรัมค่ะ สำหรับน้ำกะทิหนึ่งสูตรเราก็จะได้ทั้งหมด สิบห้า ถุงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็รัดให้เล็กที่สุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดขนมลงกล่องกันเลยค่ะ ใช้เป็นกล่องเบอร์ อาร์ สอง นะคะ ก็วางน้ำกะทิแล้วก็ตามด้วยขนมลงไปค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะ แนะนำให้เขย่าถุงกะทิก่อนสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ราดลงไปบนตัวขนมแบบนี้เลยค่ะ ก็ทานคู่กับน้ำกะทินะคะ โดยตัวขนมรังไรของเราก็จะมีความนุ่มหนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมของกะทิอบควันเทียนนะคะ ส่วนน้ำกะทิของเราก็จะมีความหอมหวานมันกำลังดีค่ะ รวมๆก็จะคล้ายๆกับขนมลอดช่องนะคะ ต่อมาเรามาดูต้นทุนขนมกันบ้างนะคะ โดยหนึ่งกล่องจะอยู่ที่ ห้าบาทหนึ่งสตางค์ค่ะ สำหรับราคาขายที่แนะนำนะคะ ก็ควรจะขายอยู่ที่กล่องละ สิบห้า บาท หรือว่า สอง กล่อง ยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งยังไงเพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยนะคะ เพราะว่าต้นทุนแต่ละที่ราคาอาจจะไม่เท่ากันค่ะ ท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ